สหวิทยาเขตผาแต้ม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ประธานสหวิทยาเขตผาแต้ม นายสมเกียรติสมคิด ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร ศึกษานิเทศประจำสหวิทยาเขตผาแต้มได้แก่ นายเปี่ยมศักดิ์แสนสิริทวีสุข ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ นางสาวณัฐวารีชัยพิมลกุล ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ โรงเรียนในสหวิทยาเขตผาแต้มจำนวน แปด โรงเรียนมีข้อมูลดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบสาม หมู่ เจ็ด ตำบลนาคำ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ผู้บริหารสถานศึกษานำโดย นายสมเกียรติสมคิด ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการโรงเรียนได้แก่ นางศิรานุชวิลามาศ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นางทิพวรรณจันทรปีชายุทธ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไปและกิจการนักเรียน และนายสรัญยูเนตรมณี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนจำนวน สองพันสามร้อยสามสิบสาม คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร เป็นองค์กรนวัตกรรมชั้นนำ บ่มเพาะผู้เรียนทุกคนให้ได้รับการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต สู่การเป็นนวัตกรอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการเปลี่ยนแปลงของโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โรงเรียนโขงเจียมวิทยาคม ตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ผู้บริหารสถานศึกษานำโดย นายประภาสศรีหา และรองผู้อำนวยการโรงเรียนได้แก่ นางสาวสุภัสสรวงคำ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคลและฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางสาวพัสสิตาวิโรจน์ไพศาลกุล รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานวิชาการและฝ่ายงบประมาณ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบเก้า คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนจำนวน แปดร้อยแปดสิบเก้า คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนโขงเจียมวิทยาคม เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบสี่ หมู่ สิบสาม ตำบลนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อย อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ผู้บริหารสถานศึกษานำโดย นายสมปองพวงพั่ว ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการได้แก่ นางสาววิไลลักษณ์ดอนดูสถิต และนายอุทัยบุญวัน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบห้า คน มีนักเรียนจำนวน แปดร้อยหกสิบเอ็ด คน โรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์เป็นโรงเรียนในโครงการหนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ และโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนโยบายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้งระบบ เพื่อมุ่งสู่วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา ที่กล่าวไว้ว่า โรงเรียนสิรินธรวิทยานุสรณ์มุ่งจัดการศึกษาสู่มาตรฐานสากล น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานความเป็นไทย โรงเรียนอ่างศิลา ตั้งอยู่หมู่ที่ เก้า บ้านศิลารักษ์ ตำบลอ่างศิลา อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ผู้บริหารสถานศึกษานำโดย นางสุภัตราคำจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการโรงเรียนได้แก่ ดอกเตอร์ทรงศักดิ์พลศักดิ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการและงานกิจการนักเรียน และนางสาวดาริกาลาสุตตา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและกลุ่มบริหารงานบุคคล ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบเก้า คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนจำนวน แปดร้อยห้าสิบสอง คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โรงเรียนอ่างศิลา เป็นโรงเรียนแห่งการเรียนรู้ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนเอือดใหญ่พิทยา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หมู่หนึ่ง บ้านเอือดใหญ่ ตำบลเอือดใหญ่ อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี มีเนื้อที่ทั้งหมด สามสิบเจ็ด ไร่ หกสิบเจ็ด ตารางวา วิสัยทัศน์ โรงเรียนเอือดใหญ่พิทยา มุ่งพัฒนาการศึกษาสู่มาตรฐานสากล ส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ชุมชนร่วมประสาน บนพื้นฐานของความเป็นไทย ใส่ใจคุณธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บริหารสถานศึกษา นำโดย นายบรรพตแก่นลา ผู้อำนวยการโรงเรียนเอือดใหญ่พิทยา และนายพลวัฒน์พฤกษาสิทธิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนเอือดใหญ่พิทยา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสี่ คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนจำนวน เจ็ดร้อยสอง คน โรงเรียนตาลสุมพัฒนา ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด หมู่ ห้า ตำบลตาลสุม อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี ผู้บริหารสถานศึกษานำโดย นางสาวชูติเมธอุทธา ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการโรงเรียนได้แก่ นายพีรวัตรโสระเวช ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนจำนวน เจ็ดร้อยสอง คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ โรงเรียนตาลสุมพัฒนา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณธรรม นำจิตสาธารณะ สิ่งแวดล้อมดี ดำรงชีวิตอย่างมีความสุข มุ่งสู่มาตรฐานสากล โรงเรียนเชียงแก้วพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบสาม หมู่ ห้า หมู่บ้านดอนโด ตำบลจิกเทิง อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี ผู้บริหารสถานศึกษานำโดย ว่าที่ร้อยเอกสมชายสุดชาติ ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการโรงเรียนได้แก่ ว่าที่ร้อยตรีรักยมบุญยืน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนจำนวน สองร้อยหกสิบสาม คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ยึดหลักธรรมาภิบาล บนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนหนามแท่งพิทยาคม รัชมังคลาภิเษก ตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบหก หมู่ แปด ตำบลหนามแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ผู้บริหารสถานศึกษานำโดย นายสุรศักดิ์สถาวร ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางสาวพักพิมลก้อนทรัพย์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สามสิบเจ็ด คน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนจำนวน หกร้อยสามสิบสอง คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ พัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ สู่วิถีอาชีพ มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง